เอามาเอามา เย้
ก๊าบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู ก๊าบ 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 เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา ก๊าบ ก๊าบ ก๊าบ
เป็ดอาบน้ำในคลอง
ตาก็จ้องแลมอง
เพราะในคลองมีหอยปลาปู
ก๊าบ ก๊าบ ก๊าบ
เป็ดอาบน้ำในคู
ตาก็จ้องแลดู
เพราะในคูมีหอยปูปลา
จับเลยตูดพี่ ไป จับตูดตรงน้ำหน้า น้ำหน้ามาแย่งเลยแย่งเลยแย่งเลย โป๊ะเลยโป๊ะเลยโป๊ะไอเลย